อสังหาเชียงใหม่เจอสองเด้ง เด้งแรกชัด กู้ตอนนี้ไม่ผ่านลามไปถึงหัวเมืองใหญ่กันแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อบ้านต่ำสามล้านไม่ผ่านและสิ่งสำคัญก็คือสภาวะอสังหาเชียงใหม่ตอนนี้ซบเซามาถึงครึ่งหนึ่งแล้วแถมตอนนี้กำลังเจอสภาวะน้ำป่าเข้าไปอีกนะฮะ เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์เชียงใหม่นะครับซึ่งก็คือคุณสรนันท์เศรษฐี ชื่อดีนามสกุลดีเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญแกก็เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Northern Real Estate จำกัดก็อยู่ในเชียงใหม่นั่นแหละครับคือแกพูดถึงเรื่องตรงนี้หลายอย่างด้วยกันโดยเฉพาะภาวะอสังหาริมทรัพย์ของเชียงใหม่ซึ่งเป็นเมืองหัวเมืองใหญ่เมืองท่องเที่ยวแล้วก็ต่างชาติก็เข้ามาซื้อกันเยอะเนี่ยนะฮะบอกว่าตอนนี้สิ่งที่อยากให้พิจารณากันเลยนะฮะเพราะว่าอะไรทราบไหมฮะ สภาวะของอสังหาริมทรัพย์ในเชียงใหม่ปัจจุบันตอนนี้โดยภาพรวมเนี่ยซบเซา และกำลังซื้อทำให้ตลาดหดตัวถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คืออาการแรกอาการที่สองเนี่ยนะครับที่นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์เชียงใหม่บอกก็คืออะไรทราบไหมฮะ ธนาคารเข้มงวดในการในการปฏิเสธสินเชื่อมาก คือไม่ปล่อยนะฮะจนตอนนี้กลายเป็นว่าการกู้ซื้อบ้านและถูกปฏิเสธจากธนาคารในเชียงใหม่เนี่ยนะครับคือภาพรวมเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคือมันลามไปถึงหัวเมืองใหญ่แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคืออะไรฮะ segment หรือกลุ่มบ้านต่ำสามล้านในเชียงใหม่ถูกปฏิเสธไม่ให้กู้ผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติเราจะได้ยินในกรุงเทพปริมณฑลถูกไหมฮะและเป็นข่าวมาร่วมๆไม่ต่ำกว่า สามสี่ เดือนแล้วไอ้ที่ว่าต่ำสามล้านแล้วปรากฏว่ากู้ไม่ผ่านส่วนใหญ่มันจะเกิดในกรุงเทพกับปริมณฑลแต่ปรากฏว่าตอนนี้กลายเป็นว่าลามไปถึงหัวเมืองใหญ่ฮะและหัวเมืองใหญ่อย่างเชียงใหม่บ้านต่ำสามล้านกู้ไม่ผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมานะครับเป็นกลุ่มสามล้านขึ้นแต่ไม่เกินห้าล้านโดนเหมือนกันเรทปฏิเสธกลุ่มนี้ สามถึงห้า ล้านในเชียงใหม่นะฮะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็กู้ไม่ผ่านนะครับแต่ว่าถามว่าห้าล้านบาทขึ้นไปอันนี้พอไปได้นะฮะคือตอนนี้มันกลายเป็นว่าสภาพอสังหาริมทรัพย์ฟื้นตัวแบบตัว เค ตอนนี้กำลังไปเจออยู่ที่เชียงใหม่อยู่เหมือนกันนะครับงั้นตลาดโดยรวมซึม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กู้ไม่ผ่านถูกปฏิเสธ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับบ้านต่ำสามล้าน สามถึงห้า ล้านถูกปฏิเสธ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะทั้งหมดเนี่ย นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์เชียงใหม่เลยบอกเลยครับว่าถ้าจะเห็นการฟื้นตัวของอสังหาริมทรัพย์เชียงใหม่เนี่ยคงต้องใช้เวลาจริงๆและนาทีนี้กำลังเจอล่าสุดก็คือข้อมูล สองสาม วันนี้คืออะไรครับน้ำป่าไหลหลากเข้าไปสู่ตรงบริเวณของเชียงใหม่และปริมาณของน้ำในแม่น้ำสำคัญที่พัดผ่านเชียงใหม่มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นเราไม่อยากเห็นภาพอย่างนั้นที่เชียงรายเกิดขึ้นกับเชียงใหม่เลยนะครับแต่ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดอย่างนั้นจริงถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่แกเรียกร้องก็คือหนึ่งควรจะมีการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติ นี่คือสิ่งหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่แกเรียกนะฮะว่าควรจะมีการลดดอกเบี้ยนโยบายแบงก์ชาติเพื่อเติมกำลังซื้อ เติมกำลังซื้อทั้งฝั่งคนซื้อคือผู้บริโภคอยากมีบ้านเติมกำลังเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมต้นทุนนะของผู้พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์จะได้มีต้นทุนต่ำลงในขณะเดียวกันพวกนี้เราก็ขายยากแล้วก็แบกสต็อกไปเยอะถูกไหมครับ คุณสรนันท์เศรษฐีในฐานะนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์เชียงใหม่ก็ยังบอกต่อไปเลยนะครับว่าด้วยสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยแหละครับจะเลยส่งผลให้ถ้าหากว่าไม่แก้ไขแล้วก็พยายามลดต้นทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับทางฝั่งดอกเบี้ยแล้วเราก็จะกลายเป็นปัญหาสำคัญในการฟื้นตัวของภาคอสังหาริมทรัพย์ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับดังนั้นเราต้องดูกันครับว่าอสังหาริมทรัพย์ในแต่ละจุดแต่ละที่ตอนนี้ก็มีต้นทุนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ